ก็สวัสดีนะครับ ก็มาอยู่กับช่วงสาระไม่มีกับนี่ไงแบงค์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันสอนเทคนิคเหมือนเดิมนะครับ ก็คือว่าสำหรับคนรักรถเนาะแต่เทคนิคตัวนี้ก็คือว่า ต้องมีอุปกรณ์แล้วก็ต้องซื้อของมาทำด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเทคนิคที่ว่า เขาเรียกว่าคนขับรถก็ควรรู้นะครับเผื่อจะ ไม่อยากเสียตังค์ให้ช่างนะครับ ก็ถ้าเกิดไปหาช่างก็จะมีประมาณ 500 อัพอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ต่ำกว่า 300ถึง500 นะครับ ก็คือผมจะมาบอกว่า เนี่ยไอ้กระจกของผมเนี่ย มันเป็นตัวรุ่นเก่าที่ว่าเป็นตัวใช้มือหมุน แล้วพอดีไอ้ตัวเนี่ยนะเนี่ยเพื่อนๆตัว นี่นะครับ ไอ้ตัวที่เป็นตัวหนีบกับกระจกแล้วเป็นตัวที่ล็อกกับไอ้ตัว เฟืองเนี่ยมันแตกนะเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยเรามาหมุนไม่ได้มันหมุนได้ข้างเดียวแบบเนี้ยถ้าเกิดฝืนหมุนไปนานๆน่ะ ตัวแกนไม่ใช่ตัวแกนไอตัว เฟืองตัวเนี้ยครับไอตัวขาเฟืองตัวเนี้ยมันจะบิดเบี้ยวได้นะครับ แล้วมันก็จะเสียเวลาที่เราต้องมาถอดตัวเฟืองเนี่ยมานั่งเคาะมานั่งอะไรนะครับ แต่วันนี้ผมจะมา สอนวิธีคือว่าทำเองได้เลยครับ เพียงที่ว่าเราจะต้องเสียเงินซื้อตัวนี้ครับ เนี่ยไอตัวเนี้ยประมาณ25 บาทนะคู่หนึ่งก็50 บาท เพราะมันจะมีสองฝั่งนะครับ โอเคเลยครับเดี๋ยวผมจะถอดครับ ก็คือว่าผมไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนถอดตัวนี้นะ มันก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆอันนี้ที่ผมคาตัวนี้ไว้เดี๋ยวผมจะมาสอนตัวนี้ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันก็จะมีน็อตของมันอยู่แล้ว แต่ตัวเนี้ยมันต้องใช้เทคนิคหน่อยก็คือว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันจะมาติดกับตัวนี้ใช่ไหมเพื่อนให้เพื่อนหาไขควงเบนหรือไขควงก็ได้งัดตัวเนี้ยนะ นี่นะเพื่อนๆเดี๋ยวเนี่ยเรามาถ่ายตัวนี้ดู ไม่รู้ว่าจะเห็นไหมให้หาไขควงเบนหรือลวดแข็งๆนะครับเนี่ยงอแบบนี้นะ ให้มาสะกิดตัวนี้นะ เนี่ย ให้มันหลุดออกไปเดี๋ยวเนี่ย เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะให้ดูแบบนี้ดีกว่า ไอตัวกิ๊บล็อกตัวเนี้ยนะมันจะมาอยู่ กับตัวนี้ มันจะเป็นตัวล็อกของเฟืองตัวเนี้ย ไม่ให้มันหลุดไปไหนนะให้เพื่อนหาอะไรก็ได้เนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยมันสะกิดแบบนี้นะครับเนี่ยเหล็กงอแบบนี้สะกิดแบบนี้ให้มันออกนะ มันถึงจะออก บางคนไม่รู้ก็จะไปงัดซ้ายงัดขวาอยู่นะครับ โอเค ก็คือ เดี๋ยวใส่ไปคืน เดี๋ยวผมจะต้องใช้กุญแจเบอร์10ตัว T เบอร์10ถอดออกก่อนนะครับ ฝั่งนี้จะมีน็อตอยู่แบบนี้นะ ให้เพื่อนๆสังเกตดูมันจะมีน็อตสองฝั่งแบบนี้เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้นะอันนี้จะเป็นรุ่นของ tfr นะครับเพื่อนๆ หรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นก็ช่างภายในไอตัวประตูเนี่ยมันจะมีรูนะครับมีรูให้เพื่อนถอดอยู่ นี่ครับ ซีเบอร์10ถอดเลยครับเดี๋ยวเข้าไปในรูนี้ นี้สาธิตดูคือตัวรุ่นของมังกรทองนะ จะมีช่องให้ถอดอยู่นะครับให้เพื่อนเอามือสอดจับฝั่งนึงเอาไว้กันกระจกมันตกเดี๋ยวมันจะแตกนะเพื่อนๆนี่นะครับ ตกไม่เป็นไร แล้ววิธีการออกนะครับ ให้ยกตัวนี้ ให้ยกฝั่งตรงตูดขึ้นก่อน แล้วฝั่งข้างหน้าตัวฝั่งเนี่ย ให้งุ้มลงไปแบบนี้นะฮะ ให้มันหลุดออกจากรางตรงนี้นะครับให้หลุดออกจากรางตรงกระจกก่อน นี่ เนาะ พอหลุดออกจากรางเสร็จปั๊บยกตูดขึ้นนะครับ ออกไปฝั่งนู้นนะครับ มันอาจจะติดหน่อยนะเพื่อนๆมันต้องใช้เทคนิคนะครับ นี่ พอดี ตัวนี้มันหลุดแล้วด้วยมันออกยากหน่อยนะเพื่อนๆ โอเคนี่ครับ ให้ยกตูดฝั่งนี้ขึ้น ตรงข้างหน้าเอาลงนะครับแล้วก็ออกมาจากข้างนอกฝั่งนี้นะครับออกมาจากข้างนอกประตูฝั่งนี้ ใช้มือสองฝั่งจับ ประคองดีๆนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับสาเหตุ ที่ปิดเปิดยาก เพราะว่าตรงนี้มันแตกนะครับเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนใหม่โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตอนเปลี่ยนเลยครับ พอเราถอดกระจกออกแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเอาตัวเก่าออกนะครับตัวเก่าคือเขาใส่กาวไว้นะครับก็ใส่ประเก็น แกะก็ใส่กาวทาประเก็นเอาไว้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ ก่อนที่จะถอดออกเดี๋ยวผมจะมาไว้ก่อน ถ้าเกิดเราซื้อตัวใหม่มาเนี่ยมันอาจจะสั้นกว่าเห็นไหมเพื่อนๆ ขาตรงเนี้ยมันอาจจะสั้นกว่าก็คือให้เพื่อนวัดแบบนี้นะวัดตัวเก่าก่อนขีดตัวเก่าก่อนแบบนี้นะครับ ขีดตัวเก่า เราวัดแบบนี้นะครับวัดก็คือว่าให้รูตัวเก่ากับรูตัวใหม่เนี่ยอยู่ตรงกันนะครับ แล้วเราก็มาขีดตรงหัวมุมนี้ วัดไว้ทำไมครับก็คือว่าตอนที่เราใส่อ่ะ เราจะได้ใส่น็อตได้ตรงรูนะครับมันจะได้ไม่ต้องมาถอดออกถอดเข้าถอดออกอีกนะครับ นี่นะแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะเอาตัวเก่าออกก็คือต้องหา อะไรแบนๆหรือว่าคมๆนะครับ ก็จะมี2ตัวที่ผมใช้คือมีดปลายแหลมกับ ตัว ปากสีโป๊ะนะครับ นี่ครับ นี่ ออกนี้เลยนะครับ แล้วก็พลิกอีกฝั่ง ต้องค่อยๆนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับเพื่อนๆหลุดไปแล้วนะครับ เราเห็นไหมครับตัวพวกคราบพวกเนี้ยเราต้องขูดออกให้หมดนะ ก็คือว่าเราต้องทำความสะอาดก่อนให้หมดนะครับ เดี๋ยวพอใส่ตัวเก่าไปแล้วเราใส่กาวไปอ่ะมันจะอยู่ไม่ทนนะครับมันจะหลุดได้ง่ายนะ ตามจริงต้องใช้ไอ้นี้ช่วยก็ได้นะครับขัดกระดาษทรายขัดด้วย เนี่ยก็ขูดกาวตัวเก่าออกนะครับ ถ้าไม่ขูดเดี๋ยวมันจะหนุนตัวใหม่นะเพื่อนๆ ขูดเลยนะครับ ค่อยๆขูดไปนะครับขูดออกให้มันหมดนะครับ สำหรับใครที่มีรถที่ใช้มือหมุนแบบของผมนะครับก็สามารถทำเองได้นะถ้าเกิดมันเป็นลักษณะนี้นะครับหรือว่ามันหลุดออกมานะครับก็ ถอดออกมาทำเองได้นะครับ แต่ก็ต้องมี เทคนิคเล็กๆน้อยๆหน่อยนะครับเนี่ยขูดออกให้มันหมด มันสำคัญก็คือว่าตอนเอากระจกออกกับกระจกเข้านี่เลยครับ ด้านนี้ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวกลัวไม่เห็นเดี๋ยวขีดใหม่ก่อน โอเค กะ ประมาณก็กะเอาไว้นะครับ ตัวนี้ทั้ง เขาใส่กาวด้วยแล้วก็ใส่ กาวทาปะเก็นด้วยนะครับเราก็ต้องขูดออกให้มันหมด ถ้าเราไม่มีกระดาษทรายเราก็พยายามขูดให้มันเกลี้ยงๆนะครับ ตามจริงถ้าเกิดใส่ตัวใหม่แล้วขาไม่เท่ากันนะครับขามันยาวไม่เท่ากันแล้วเรากะไม่ถูกอ่ะ เราก็ใช้ตลับเมตรวัดจากนี้มาหานี่นะครับ วัดจากตรงขาเฟืองนะครับมาหา แต่ตัวขาเฟืองก็สามารถเลื่อนไปเลื่อนมาได้นะครับผิดกัน ครึ่งมิลมิล2 มิลไม่มีปัญหานะครับ โอเคนะครับแล้วก็ลองเอาตัวเก่ามาใส่ดูนะครับว่ามันหลวมหรือว่ามันคับไหม ถ้ามันแน่นพอสมควรก็เพื่อนๆก็ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มนะครับถ้าปกติเนี่ย ตัวขาเนี่ย ซื้อมาตัวใหม่เนี่ยสังเกตดูตัวตรงหนีบอะ ตัวเนี่ยมันจะฟิตกว่าแล้วตัวเนี่ยมันจะห่างกว่าตัวนี้ถ้าเกิดเป็นบางร้านหรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไปให้ร้านทำเขาอาจจะใช้ วิธีการก็คือว่าเอา ตัวยางในของรถมอเตอร์ไซค์มาเสริมใส่เพื่อให้มันแน่นนะครับแต่ตัวนี้เราไม่ต้องเสริม นี่นะ เราใส่ไปแบบนี้นะครับเนี่ย มันก็จะแน่นนะครับ นี่ผมไก่ให้ดูก่อนนะครับนี่แน่นแต่ก่อนจะใส่เพื่อนๆก็ ใส่กาวนะครับก็จะใช้เป็นกาวตาช้างหรือกาวร้อนก็ได้นะครับหรือจะเป็นใช้ซีเมนต์ของ ที่ว่าตามร้านขาย วัสดุอุปกรณ์ของ รถนะครับ อันนี้ก็เป็นกาวตาช้างอยู่นะครับ แต่เราต้องใส่ให้เร็วนะครับกาวตาช้างเพราะว่า เวลาเราใส่ไปเนี่ยมันเจอกระจกอะมันจะแน่นเร็วนะครับ เดี๋ยวผมจะตัด นี่นะครับ หยอดเข้าไปในนี้เลยครับ กาว แล้วก็มาทาตรงนี้ครับ แบบนี้เลยนะเพื่อนๆ แล้วก็รีบใส่นะครับเนี่ยกะไว้ให้ตรงๆแล้วก็ใส่ไปเลยครับนี่ แบบนี้นะ นี่นะครับ โอเคนะครับสุดแล้วนะครับแล้วก็ปล่อยไว้หรือเพื่อนๆไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่หรือเปล่าก็ตะแคงแบบนี้นะ ตามจริงผมจะใช้เป็นยางรถยนต์นะครับยางรถกระบะเพื่อมาลองไว้ตัวนี้ แล้วก็ตะแคงแล้วก็ลองหยอดไปแบบนี้ครับ แห้งเร็วนะครับถ้าเกิดเป็นกาวตาช้างถ้าเกิดเป็น กาวทาปากินหรือซีเมนต์มันก็จะใช้เวลารอหน่อยนะครับ สองข้างเลยนะครับ พลิกอีกฝั่งนึงนะครับ โอ เค นี่นะครับเพื่อความแน่ใจก็ปล่อยไว้สักพักก่อนนะครับเดี๋ยวรอให้มันแห้งเดี๋ยวผมจะพาไปใส่นะครับโอเค ครับก็ถึงเวลาตอนใส่นะครับก็เหมือนเดิมนะครับแต่ตอนใส่ก็คือเราต้องเอาให้มันลงใน รางประตูเลยนะครับเนี่ยแบบนี้ แล้วก็เอาข้างหน้าใส่ก่อนนะครับ รอบแรกเราเอาข้างหน้าลงแล้วยกตูดขึ้นนะครับรอบนี้เราเอาข้างหน้าลงแล้วค่อยเอาตูดลงไปนะครับเนี่ยให้มันเข้ารางเลยนะครับ แล้วก็ดูตรงนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวมันจะติด ดูสังเกตตรงตูดนะครับผมจะเอาเข้ารางเลยนะครับ แบบนี้นะครับนี่มันจะลงง่ายเลยนะครับ นี่ครับทำคนเดียวได้นะครับทำคนเดียวได้ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้เลยนะเพื่อนๆแป๊บนึงนะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมเดี๋ยวแป๊บนึงโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมขออนุญาตเดี๋ยวถอดฝั่งนี้ออกก่อน ลืมถอดน็อตฝั่งนี้นะครับเพราะว่ามันหักคา นี่นะครับ ครับโอเคนะครับ ที่ตอนใส่ก็คือว่า นี่นะเพื่อนๆจะเห็นไอ้ตรงนี้นะ แป๊บหนึ่งติดอะไร อ๋อโอเค เอาขึ้นไปก่อน อาจจะเห็นไม่ชัดนะเดี๋ยว ผมต้องขออนุญาตหมุน ตัวนี้ขึ้นนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆจะเห็นบ่าตรงนี้นะครับบ่าตัวหนีบของกระจกนะครับ ให้มาติดกับตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ให้มาไอเขาเรียกว่าอะไรคว่ำเนี่ยคว่ำตรงขาตัวนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับสองฝั่งเหมือนกันนะครับก็โอเคนะครับใส่น็อตเลยนะครับ ตอนเราเข้าเพื่อนๆก็เอาด้านหน้าลงก็ยกตัวขึ้นถ้าเกิดตอนออกเอาด้านหน้าลงยกตัวขึ้นถ้าเกิดตอนเข้าก็เอาด้านหน้าเข้าให้มันเข้ารางเลยครับตอนเข้าให้มันเข้ารางเลยนะแล้วมันก็จะเข้าง่ายนะครับ นี่ ให้บ่าตัวนี้นะครับมาค้ำตัวขาอยู่นะครับ นี่นะ เราใส่รวมๆก่อนนะครับ โอเคนะครับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งถ้าเกิดอยู่ด้านบนตัวนี้มันจะไม่สามารถที่จะใส่น็อตได้นะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นพวกรุ่น D-Max หรือรุ่นอื่นนะครับที่ว่าเป็นตัวใช้ของ ตัว เป็นตัวหมุนนะครับก็ให้สังเกตดูว่าตรงไหนที่มันจะมีรูนะครับเป็นรูใส่น็อตนะ ก็ให้เพื่อนๆเลื่อนมาหารูนะครับ โอเคเดี๋ยวนี้ผมจะเลื่อนมาหาตรงรูตรงนี้นะครับ นี่หารูตัวนี้ ผมจะใส่น็อตเลยนะ แต่ตัวนี้ก็ อาจจะต้องใช้มือช่วยนะครับมืออีกฝั่งหนึ่งช่วย แป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆ เพราะว่าไขควงผมมันไม่ค่อยดูดหัวน็อตนะ มันจะใส่ยากนิดนึง เดี๋ยวเราใส่เป็นตัวที โอเคเดี๋ยวใส่เป็นตัวทีแล้วหมุนเข้าเลย นี่นะเพื่อนๆ อย่าให้มันเป็นเกลียวนะครับก็ให้มันใส่แบบให้มันสะดวกแบบตรงๆนะเพื่อนๆเดี๋ยวไม่นั้นมัน ความเสียหายมันจะมานะครับเดี๋ยวน็อตมันจะเสียหาย เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนๆมันไม่ตรงเราต้องขยับขานะนี่ ขาตัวนี้มันสามารถเลื่อนได้นะ โอเคนะเพื่อนๆได้แล้ว การขันก็คือว่าขัน ให้มันแน่นพอสมควรนะครับเพื่อนๆนี่ประมาณนี้นะครับ ขันพอให้มันแบบตึงมือนะครับคำว่าตึงมือเลยนะครับ โอเคนะตึงมือเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะหมุนกระจกขึ้นกระจกลง นี่ ถ้าปกติตัวเนี่ยถ้าเกิดมันหักนะฝั่งใดฝั่งหนึ่งอะ พอเราหมุนขึ้นหมุนลงเนี่ยพอหมุนสุดแบบนี้นะเพื่อนๆ มันจะไม่สามารถ หมุนขึ้นได้นะมันจะเหมือนแบบเอียงอยู่นะเพื่อนๆจะเหมือนเอียงอยู่ แบบนี้สะดวกแล้วนะครับ นี่โอเคนะเพื่อนเห็นไหมตัวนี้ที่ผมใส่ใหม่นะครับนี่ ที่ใส่ใหม่ก็คือใส่กาวนะกาวยังไม่แห้งด้วยซ้ำแต่กาวช้างแน่นอนครับเอาอยู่อยู่แล้วครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาถึงขั้นตอนการประกอบนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดตัวนี้ออกก่อน ประกอบก็ง่ายๆเลยครับเหมือนที่เราถอดออกเลยนะ ใกล้ฝา <laughs> ไอตัวแผงประตูของผมมันค่อนข้างที่จะแบบทรุดโทรมมากนะครับ มันก็เก่านะ ปกติมันจะมีตัวกิ๊บล็อก อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยตัวรูกิ๊บล็อกเนี่ย1 2 3 4ไล่เรียงมาเลยครับ แต่ พอดีว่าตัวนี้มันเก่ามากแล้ว ตัวเขาจะออกจนมันหักหมดแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับโอเค แล้วก็ใส่เลย ก็ใส่เหมือนเดิมเลยครับแบบนี้เลย ให้มันเป็นรูปลักษณะ ก็น็อตอยู่ตรงไหนใส่ตรงที่เลยครับ ตัวนี้นะครับ นี่ก็คือเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะ กระจกอะ ตอนที่เราหมุนขึ้นหมุนลงอะเหมือนฝั่งเนี้ย เขาเรียกว่าศูนย์ในตรงที่ว่ามือหมุนเนี่ย เราต้องใส่ให้มันเหมือนเดิมนะ เนี่ยสมมติอยู่นี้ใช่ไหมเอ๊ะเดี๋ยวผมขอโทษเราก่อน เราเลื่อนกระจกให้มันสุดก่อน ก็คือว่าหมุนขึ้นให้มันสุด นี่นะครับ เห็นไหมถ้าเกิดเราใส่ไม่ถูกอ่ะมันจะไปอยู่นี้แต่องศาของมันอ่ะจริงๆอ่ะมันจะอยู่ประมาณนี้ครับนี่อยู่ประมาณนี้นะ ให้เพื่อนหมุนกระจกขึ้นให้มันสุด ตัวเป็นกิ๊บล็อกตัวนี้นะครับ ก็แค่เข้าไปแบบนี้เลยครับ นี่ก็จะได้แบบนี้แล้วก็ลองหมุนดูนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆก็เหงื่อแตกเลยนะดูจาก ช่างนะ อากาศร้อนด้วยก็ ถ้าเกิดคลิปนี้มีความรู้และมีสาระไงก็เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ